กลอเรียเธอก็วิ่งกลับมากอดพ่อ แล้วบอกกับพ่อว่า เธอโกหกแม่ว่าเธอลืมของ แต่ความจริงแล้วเธอไม่อยากไปกับแม่ คริสตินที่เห็นว่าลูกยังไม่กลับมาสักที เพราะกลัวจะตกเครื่อง เธอก็มาตามกลอเรียบนห้อง พ่อลูกที่ไม่อยากจากกันไปไหน ก็วิ่งหนีไปโดยไร้จุดหมาย คริสตินที่หาลูกไม่เจอ ก็คิดว่าเบอร์นี่ช่วยแซมพากลอเรียหนีไป และต่อว่าแซมทำแบบนี้ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย นี่มันลักพาตัวนะ เบอร์นี่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็พูดสวนขึ้นมาว่า คริสตินน่ะไม่รู้อะไรซะบ้างเลย ตลอดสี่ปีที่ผ่านมากลอเรียเธอป่วยหนัก และเธอก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว กลอเรียพาพ่อกระโดดลงจากดาดฟ้า โดยที่ข้างล่างมีสระน้ำรองรับอยู่ ในจังหวะนั้นมีเครื่องบินผ่านมาพอดี ทำให้แซมนึกขึ้นมาได้ว่า เขาจะพากลอเรียไปอยู่ที่ไหน แซมพากลอเรียกลับมายังบ้านเกิดของเขา และพามาเจอกับซาแมนธาเจ้านายเก่า แต่หลังจากนั้นไม่นานเบอร์นี่กับคริสตินก็มาเยี่ยมพวกเขา และใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำให้กลอเรียสนุกและมีความสุข แล้ววันหนึ่งกลอเรียก็จากทุกคนไป